สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ มาพบกับแม่ฟ้าอีกแล้วนะคะ ที่ช่องปั้นสร้างสรรค์ศิลป์นะคะ วันนี้แม่ฟ้าจะมาสอนปั้น ปลาฉลามนะคะ นี่นะคะ วิธีขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ ดินน้ำมันที่แม่ฟ้าจะปั้นจะใช้สีฟ้ากับสีขาวนะคะ ช่วงสีขาวจะทำเป็นท้องเนาะ แล้วก็สีฟ้า จะทำเป็นส่วนหัวนะคะ ท้องเขาจะมีสีขาวเนาะ เด็กๆคลึงเป็นวงกลมก่อนค่ะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็ ค่อยๆไล่มาค่ะ บีบค่อยๆไล่มา อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ช่วงปลายนี้เราจะทำเป็นหางเนาะ บีบค่ะ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ช่วงตรงนี้นะคะเราจะทำเป็นครีบฉลามนะดึงออกมาเลยค่ะบีบดึง นี่นะคะ ตรงนี้เขาจะมีครีบหน่อยหนึ่งนะดึงก็ได้ค่ะ จัดทรงตามจินตนาการเลยนะคะ ตรงนี้เขาจะมีครีบออกมานะ เราใช้ดึงก็ได้ค่ะ ดึงออกมาประมาณนี้ ได้อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาใส่ สีขาวตรงท้องนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาใส่ครีบข้างกัน แบ่งดินน้ำมันให้เท่ากันนะคะ คลึงเป็นวงกลมทำเป็นรูปหยดน้ำ นี่นะคะ พอได้ทรงอย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำหน้าเขากันค่ะ ตอนแรกคือเราทำปากก่อนนะคะ ทำปากฉลาม เราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่สีแดงลงปากบนกับปากล่าง ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ฟันกันค่ะ สีฟ้า สีขาว เราได้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราปั้นเขี้ยวมาติดให้หมดเลยนะคะ เราได้ฟันอย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตา กดข้างๆลงไปนะ นี่นะ ให้มันเป็นโหนกๆขึ้นมาหน่อย เนี่ยนะคะ ก็ใช้สีดำ นะคะ ใส่ในตาสีขาวหน่อย นี่นะคะ เดี๋ยวทำครีบตรงนี้หน่อย เสร็จแล้วค่ะ ฉลามของเรา ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ฟ้าด้วยนะคะ คลิปหน้าแม่ฟ้าจะมาสอนปั้นอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย